ชวบ แฮปแฮปสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆ เอฟ ซี ยามเย็นนะจ๊ะ วันนี้ผมบอกเลยนะว่ามีรถสวยราคาไม่แพงมาฝาก เอฟ ซี ครับผมก็รับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งไหนครับเลยครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรี โอ พี หรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
ก่อนรับชมคลิปนะครับเราอยู่กับน้อง X
สวัสดีครับผม
แล้วก็อยู่กับน้องนินิวด้วยนะเพราะบ้านตึงกับน้องโดโด้เนี่ยติดงานอยู่นะภารกิจวันนี้รถเข้าเยอะมากๆเลยนะมีอเมร่าปีสิบสามด้วยนะเพื่อนๆนะมือเดียวป้ายแดงนะครับรถสวยๆเลยนะครับอยู่ประมาณแสนนิดเดียวไม่แพงด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
หลายคันเลย ครับผม
วันนี้นะครับน้องเอ็กซ์เรามีอะไรมาฝาก เอฟ ซี จ๊ะ
เรามีเป็น Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี ปีสองพันสามครับพี่
สวยๆเลยเนาะ
คันนี้ครับผม Carry boy เลยสวยๆเลย
คันนี้เป็นสี่ประตูเลยเพื่อนๆนะแล้วก็เป็น ดี โฟร์ ดี ด้วยนะครับรถสวยนะผมบอกเลยว่าแสนตุยๆนะครับไม่แพงนะครับไม่แพงเลยทีเดียวเชียวนะครับสีสันรอบคันถือว่าสวยนะครับทั้งคันเลยไม่แพงด้วยนะครับ ดี โฟร์ ดี ฮะเขามันเร็วแล้วก็มี Carry boy หลังด้วยนะไหนๆผ่านมาแล้วน้องนี่นิวครับเปิดท้ายพี่ดูนิดนึงฮะ คืออะไรนะ
เปิดจะได้
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับท้ายท้ายท้ายรถครับทำไมมีแต่คนตลกเนี่ย
นะ
ท้ายสวยนะครับดูความเดิมนะครับรถไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะครับเดิมๆสวยๆเลยเห็นไหมฮะ อะไรนะ
มือใหม่ มือใหม่นะครับ
มือใหม่นะครับ
โปรเจกต์ซาว
ให้ ให้ไปด้วย
คาเลย
มา ไม่ลอกออกด้วยให้ลูกค้าไปเลยนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวเฉียว
เชียว
สวยนะเนี่ย สีเนี่ยคือทั้งคันนี่นะครับเพื่อนๆนะไม่ได้ว่านะหารอยให้เจอก่อน ไม่มีรอยแม้แต่น้อยแม้แต่นิดทุกชิ้นสวยงามกันหมดกันเลยทีเดียวเฉียวๆนะจ๊ะ มาดูภายในดีกว่าน้องนิว ภายในก็สวยงามกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นปีสองพันสามนะครับเกือบตัวสุดท้ายก่อนเป็นวีโก้แล้วนะครับเบาะหนังก็สวยสะอาดนะดูเบาะหนังสิฮะ เสียงอะไรไว้บ้าง ทีนี้ สนุกไหม ได้อยู่นะอืมไปเซ็นทรัลล็อก
ครับผม
สวยๆเบาะหนังสวยสะอาดนะครับเบาะทุกตัวก็ไม่มีขาดนะไม่เอี่ยม
ใช่
พวงมาลัยเรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยเป็น เอ บี เอส แล้วก็เป็น
แอบ
แอร์แบ็กด้วยนะครับผมขอฟังเสียงสักนิดนึงน้องนิว รถติดชึ่งกุญแจรู้สึกว่าสองดอกนะแล้วก็มีกุญแจ Carry boy หลังให้ด้วยนะครับมีไล่ฝ้าด้วยนะครับสวยงามนะ หัวกุ้งหัวเกียร์ก็ยังโอเคแล้วก็ลายไม้ยังสวยงามอยู่เลยนะครับไปฝั่งนู้นกันถือว่าสวยนะเพื่อนๆนะแต่ประตูก็เรียบร้อยซื้อกระจกนะครับลายไม้แล้วก็คอนโซลนะครับ ก็ยังดูดีอยู่นะครับ นี่แอร์หรือเปล่าครับ นี่แอร์หรือเปล่าครับตอนนี้ครับเนี่ย
เย็นแรง
ช่องเก็บของ
ครับผม
ก็ยังสวยงามอยู่บอกบอกเลยเห็นเพื่อนๆดูดิ นี่ฮะไม่มีขาดเลยนะ สวยงาม แถวสองว่าไงจ๊ะ สองแถว สวยงามอย่างมากๆนะครับ แม่ ไล่ฝาหลังก็ยังใช้งานได้ด้านหลังเบาะคู่หน้าก็ยังสวยงามนะครับเบาะทุกตัวไม่มีขาดนะ
ครับผม
ใหม่จริงๆอ่าถ้าไม่เล่นไปนะไฟสองแผนที่ใช้งานได้
ที่วางแก้วน้ำ ที่รองขาแขน
พนักงานก็ยังใช้งานได้นะครับ
แล้วก็นี้สามารถ
ทำอะไรฮะ
แล้วพี่แดง
โอ้ตายแล้ว
เออ
ดูเนี่ย
อ๋อโอเคเนียว
โดนโดนน้องโดโด้แย่งกินข้าวหมดแขนเขินไม่มีแรง <laughs> ด้านหลังก็ยังสวยนะครับ
ครับผม
แม่แรงพ่อแรงยังอยู่ครบนะครับเบาะก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับ
ถูกต้อง
ปิด ชวบโอเคมาห้องเครื่องกัน Carry boy ก็ใช้ได้นะมีเปิด หน้าต่างได้นะครับแล้วก็ เก็บของได้แบกหลังคาได้ แสนกว่าบาทเลยเพื่อนๆ ดี โฟร์ ดี ศูนย์สาม
ค่าคุ้มราคาครับผม
บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าจริงๆ โอ้โห
พี่บางที
เสียงฝากระโปรง
ถ้าไม่จับไว้นี่ผมว่า
มีปลิวฮะ คานหน้าสวย เดิมจริงๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามฝาเฝอสวยเทอร์โบด้วยเพื่อนๆ ขอดูหน่อย ไม่มีฟันกันเลยทีเดียวเชียว มาสักหนึ่งรอบน้องเอ็กซ์ ทำไมดูแขนเขินไม่มีแรงนะดูเปรี้ยแล้วเกินแล้วเรานะ กินข้าวเยอะๆนะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ Toyota Tiger ปี สองพันสาม สี่ประตู ดี โฟร์ ดี รถบ้านเดิมๆกันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆนะ สวยจริงๆนะฮะสี่ประตู Carry boy ด้วยนะครับ พร้อมใช้ บอกเลยว่าคันนี้ราคาไม่แพงด้วย เท่าไหร่ดีคันนี้ครับเอาอย่าเมอเนี่ย
ตะลึงในความสวยอยู่แล้วพี่
เท่าไหร่ดีคันนี้
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับผม
ตุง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 พี่เช็คราคากลางมานะครับ
ครับผม
เอาจริงๆนะมีตั้งแต่เก้าหมื่น นะครับแสนหนึ่งที่เห็นลงขายกันอยู่นะ
ก็แล้วแต่สภาพ
แต่เราไม่รู้ว่าสภาพไหนนะครับแล้วก็มีราคาจริงๆที่กลางๆอยู่ประมาณสิบสาม สิบสี่ถึงสิบหกเลย
ครับผม
คันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
เท่านั้นครับ
มารับไปเลยคราวที่แล้วเรามีคันหนึ่งนะเพื่อนๆอาจจะไม่ทันกันนะครับคันนั้นตั้งอยู่สิบหกห้า
จำได้ ครับผม
รถสวยเรียบเนียบกิ๊บเลยคันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ว่าถูกไปสองหมื่นนะครับ
ต้อง
ถือว่าช่วงนี้น้ำท่วมเศรษฐกิจก็เงียบได้รถดีๆไปใช้ราคาไม่แพงขอบคุณมากๆนะครับเจอต่อพีหน้าน้องเอฟมีในฝ่าย
ช่วยกัน
เอฟ ซี ไหม
เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อ พี พี Auto Car ทู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ของเราชื่อเดียวเลยครับพี่
ขอบคุณครับจบมาหน่อยมีอีกสองคันนะเฮ้ยไม่ใช่อีกสามคัน
ครับผม รถสวยๆนั้นเลย
เรามีเอาผ่านหนึ่งคันนะครับสวยๆในปีสี่นะครับ
ทั้งบริหาร
แล้วเราก็มีเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองห้า ไอ ทะเบียนตรงรุ่นด้วยคันนี้บอกเลยว่าตัวนอกทั้งคันนำเข้าธุรกิจแท้เลยมือเดียวป้ายแดง
ครับผม
แล้วก็นิสสันอเมร่าปีสิบสามมือเดียวป้ายแดงเหมือนกัน
จัดไปพี่
แสนนิดเดียว
ครับผม
สวยๆนะครับเจอต่อพี่หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม